នេះចាបងប្អូន
เขมรยืนดูทั้งน้ำตาหลังข้าวสภาพเน่าหมดสภาพสั่งไถกลบข้าวทิ้งทั้งหมดและจุดไฟเผาวอดวายประชดไทยปิดด่านโดยก็เรียกได้ว่าตอนนี้ชาวนาเขมรกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดเลยครับหลังล่าสุดสดๆร้อนๆก็มีคลิปที่ถูกแชร์ออกมาจากเพจดังส่องเขมรและกรุงเทพวันนี้ที่เผยให้เห็นภาพของชาวนาเขมรกำลังใช้รถไถกลบข้าวในนาทิ้งไปเลยทั้งๆที่เก็บเกี่ยวมาแล้วเหตุผลคือราคาข้าวเปลือกถูกมากข้าวสารตกกิโลกรัมละ ห้าถึงหก บาทเท่านั้นแถมมีรายงานว่าถ้ามีเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทสามารถซื้อข้าวเปลือกได้ถึง สี่ ตันกว่านี่เป็นราคาที่ตกต่ำถึงขีดสุดแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน และต่อมาความซวยก็บังเกิดหลังเพจดังครูเทพวันนี้ได้เผยคลิปเขมรจุดไฟเผานาวอดทั้งไร่พร้อมกับยืนดูทั้งน้ำตาอ้อนวอนไทยเปิดด่านสักทีโดยทางเพจก็ระบุว่าเมื่อวานนี้ สาม ธันวาคม หกแปด ชาวนาเขมรได้เผาข้าวในนาโชเพราะถึงเก็บเกี่ยวไปก็ขายได้ไม่พอจ่ายค่ารถเกี่ยวข้าว อย่างไรก็ตามนะครับขณะเดียวกันก็มีช่องข่าว Sniper News ได้วิเคราะห์ว่าปัญหาหลักมาจากไทยปิดด่านทำให้สินค้าเกษตรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพริกไทยมันสำปะหลังหรือข้าวที่เคยไหลมาขายฝั่งไทยต้องล้นตลาดในกัมพูชาและผลกระทบนี้จึงตกอยู่กับชาวบ้านเต็มๆทำให้ชาวนาต้องทำใจกลบผลผลิตทิ้งเพราะขายไปก็ไม่คุ้มทุน ขณะที่ก่อนหน้านี้เองด้านสื่อออนไลน์กัมพูชาได้นำเสนอข่าวราคาข้าวตกต่ำข้าว ห้า กิโลกรัมซื้อเบียร์ได้แค่กระป๋องเดียวจากราคาขายข้าว สี่ร้อยถึงหกร้อย เรียวต่อกิโลกรัมหรือ สามจุดสองห้า ถึง สี่จุดแปดห้า บาทต่อกิโลกรัม เหตุผลนี้ทำให้ข้าวกัมพูชาราคาตกต่ำเพราะเกษตรกรที่เช่าที่ดินทำกินกำลังเผชิญกับการขาดทุนอย่างหนักถึง ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านเรียวต่อเฮกตาร์หรือ หกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวกำลังพิจารณาเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อหางานทำและสร้างความมั่นคงด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดกำปงธมและบรรทายมีชัยให้สัมภาษณ์สื่อว่า ข้าวตามฤดูกาลปกติให้ผลผลิต ห้าถึงแปด ตันต่อเฮกตาร์หรือ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ขณะที่ข้าวนาปรังให้ผลผลิตข้าวคุณภาพสูงกว่าแต่ให้ผลผลิตเพียง สองถึงสาม ตันต่อเฮกตาร์หรือ สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่
อย่างไรก็ตามข้าวนาปรังมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นทำให้กำไรไม่มีความแน่นอนขึ้นอยู่กับความผันผวนของตลาดอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่เช่าที่นาทำกินต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายจำนวนมากส่งผลต่อรายได้และมีความเสี่ยงต่อความอยู่รอดในระยะยาวราคาข้าวที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่องกำลังสร้างความตึงเครียดทางการเงินให้เกษตรกรรายย่อยจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ไม่สามารถรับภาระต้นทุนการเพาะปลูกที่สูงได้ส่งผลให้เกษตรกรต้องแสดงความกังวลเกี่ยวกับภาคการเกษตรของกัมพูชาที่กำลังเปราะบางผ่านโซเชียลมีเดีย เกษตรกรรายหนึ่งในกำปงธมกล่าวว่าค่าเช่าที่ดินราคา หนึ่ง ล้านเหรียญหรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ แปดพัน บาท ต่อฤดูกาล ซึ่งใช้เวลาประมาณ สี่ เดือน ค่าใช้จ่ายปุ๋ยอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญ หรือ เก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อกระสอบ ขึ้นอยู่กับคุณภาพ โดยต้องใช้ปุ๋ยประมาณ ห้า กระสอบต่อเฮกตาร์ เครื่องจักรและแรงงานเก็บเกี่ยวมีราคาประมาณ สองแสนแปดหมื่น เหรียญหรือ สามพันสองร้อย บาท ต่อเฮกตาร์ และยาฆ่าแมลงหรือมาตรการควบคุมศัตรูพืชอื่นๆ ต้องใช้ สองแสน เหรียญหรือ หนึ่งพันหกร้อย บาท เกษตรกรรายหนึ่งในบันไทยมีชัยกล่าวว่าการใช้น้ำมีต้นทุนเพิ่มประมาณ สิบ ดอลลาร์สหรัฐหรือ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อฤดูกาล ขณะที่การใช้น้ำมันเบนซินสำหรับสูบน้ำ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเพาะปลูกในฤดูแล้ง ทำให้มีต้นทุนเพิ่มอีก ห้าสิบ ดอลลาร์หรือ หนึ่งพันหกร้อย บาท ด้วยราคาข้าวในตลาดปัจจุบันที่ ห้าร้อยแปดสิบ เหรียญต่อกิโลกรัม หรือ สี่จุดเจ็ดศูนย์ บาท ข้าวสาร ห้า ตันขายได้ประมาณ สองล้านเก้าแสน เหรียญหรือ ยี่สิบสามพันสองร้อย บาท และข้าวสาร แปด ตันขายได้ประมาณ สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น เหรียญหรือ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และมาล่าสุดก็พบว่าหลังจากไทยปิดด่านผลพิษ ชาวนาเขมรขาดทุนยับ ข้าวขายไม่ออกเน่าคาท้องนา กองพเนินเต็มยุ้งฉาง เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด สำนักข่าว เค บี เอ็น News ของกัมพูชารายงานว่านายดิษทินนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรป่าไม้และประมงของกัมพูชา ออกมาเรียกร้องบรรดาพ่อค้าคนกลางช่วยซื้อข้าวจากเกษตรกรในราคาที่สมเหตุสมผล ในถ้อยแถลงที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรกัมพูชาได้โพสต์ข้อความบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการระบุว่าผมเห็นข้อความของพวกคุณบนสื่อออนไลน์และผมขอขอบคุณพวกคุณสำหรับช่วยแชร์ปัญหาราคาข้าวของเกษตรกรของเรา เราต้องเปลี่ยนความเห็นใจนี้เป็นการกระทำที่เป็นรูปธรรมเพื่อที่เราจะสามารถช่วยคลี่คลายปัญหาราคาข้าวให้เกษตรกรของเราได้ โดยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรยังเรียกร้องให้พวกเจ้าของโกดังข้าวช่วยผับชำระหนี้และเจ้าของที่ดินช่วยลดค่าเช่าที่ทำกิน นอกจากนี้แล้วเขายังเสนอให้ช่วยซื้อข้าวและสนับสนุนโรงสีทั้งหลายที่ซื้อข้าวจากเกษตรกรและชุมชนท้องถิ่นอีกด้วย อย่างไรก็ดีก่อนหน้ามีการวิเคราะห์ผลของการปิดด่านของฝ่ายไทยโดยเฉพาะข้าวหอมแดนเขมรอาจได้ไปถึงฝั่งฝัน เพราะความฝันส่งออกข้าวขาวหนึ่งล้านตันของรัฐบาลฮุนมาเน็ตสอแววพังเพราะด่านชายแดนไทยปิดตาย ข้าวกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตกัมพูชาที่ต้องไหลออกทางไทยกลายเป็นรถติดยางเหยียดตั้งแต่พระตะบองถึงขรัญญประเทศ นอกจากนี้ก็มีข้อมูลจาก ยู เอส ดี เอ และ ซี อาร์ เอฟ ชี้ชัดว่ากัมพูชาส่งออกข้าวเปลือกกว่า สองจุดหก ล้านตันผ่านไทยต่อปีคิดเป็นรายได้กว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ แต่พอไทยกดปุ่มปิดด่านเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด การค้าร่วงราว หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ราคาข้าวในประเทศเด้งขึ้นทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาวนา หนึ่งจุดสอง ล้านครอบครัวที่เคยพึ่งตลาดไทยกลายเป็นต้องนั่งมองข้าวกองเต็มยุ้งฉางแต่ขายไม่ได้
នេះចាបងប្អូនស្រូវថោកពេកលក់អត់ចាញ់មួយគីឡូប្រាំ ប្រាំមួយរយបងប្អូនអើយមានអីមានតែហាលទុកឯងបងប្អូនណែធ្វើស្រូវបានហើយតែតម្លៃវាថោកពេកបងប្អូនអើយនេះម្ចាស់ស្រែគួរអើយស្រូវថោកអញ្ចឹងសុំមកយូរទៅ
បងប្អូនមើលនេះ លួចភ្លើងឆេះស្រែនេះម្ភៃបីអតានេះឆេះស្រែខ្ញុំទៅតែផ្លែមើលស្រូវម៉ាផ្លែស្រូវឆេះខ្ទេចនោះផ្លែឡើងវិញវិញវិញតែយើងផលិតមិនទាន់ទេថាសល់បានមួយហាត់នេះឥឡូវតិចធ្វើម៉េចមើលភ្លើងវាខ្លាំងខ្ញុំទៅផលិតធ្វើម៉េចនេះស្រូវបើមួយផ្លែម៉ាផ្លែស្រូវឆេះប្រហើយធ្វើម៉េចមើលភ្លើងវាខ្លាំងខ្ញុំទៅផលិតធ្វើម៉េចនេះស្រូវបើមួយផ្លែម៉ាផ្លែស្រូវឆេះប្រហើយ
ឆេះអស់ហើយឆេះអស់ហើយនៅបងភូមិរងតងអត់ទាន់បានច្រូតទេឆេះអស់ហើយស្រែអ្នកណាអ្នកណីខ្លះម្ចាស់ទៅធ្វើការនេះឆេះទាំងអស់
អានោះខំកែវជើងចង់ងាប់ហើយ
ចាប់ហើយមានអីទៀតអស់លីងអនត្តាវិធីណោះអត់មានទេអឺនឹងបើនេះសាម្ចាស់ទៅធ្វើការអត់មានអ្នកដឹងឆេះទេឆេះអស់ហើយហឹមឆេះអស់ហើយសំបីកតេស្រូវអីណែច្រូតហើយក៏ឆេះអស់ដែរឃើញអត់ឆេះអស់ឆេះទាំងអស់តា វិធីអស់ ច្រើនអត់មាន ទេ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย
អស់ យអានយ អី
เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน
អត់មាន សល់ទេ
ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า
ចប់ហើយអ្នកស្រុក
เล่าไปเรื่อย
តគួម ស្រុក អើយ។
daily drama